ก็อยากจะแชร์ว่าโดยส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นที่ Dubai ตอนที่เราไปอังกฤษหรือว่าตอนที่เราได้งานที่ singapore 2รอบนะ งานต่างประเทศที่คุณหา คุณลองกวาดไปเลยอ่ะเขาจะไม่ได้มีเหมือนแบบว่าจะต้องมาแบบขอ TOEIC 650หรือว่า TOEFL ระดับเท่านี้หรือ IELTS เท่าไหร่อะไรเงี้ยคุณจะแบบจะรู้ได้เลยว่าเขาไม่ได้ไม่ให้ความสำคัญตรงนี้นะแต่เราคิดว่า skill หนึ่งที่เวลาคุณจะเลือกงานต่างประเทศ skill หนึ่งที่คุณจะต้องได้อะก็คือฟังพูดอ่านเขียนถูกไหมอันนี้เราพูดตาม fact กันเนาะก็อยากจะแชร์ว่าโดยส่วนตัวไม่ว่าจะผ่านงาน ที่ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นที่ Dubai ใช่ไหมคะหรือว่าจะตอนที่เราไปอังกฤษหรือว่าตอนที่เราได้งานที่ singapore 2รอบนะ2รอบบริษัทต่างกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ require ผลการสอบของเราเลยเขาไม่ได้ require ว่าเฮ้ยคุณจะต้องเอาแบบ TOEIC มายื่นหรือว่าเอา IELTS ผล score มายื่นอะไรเงี้ยคือ no เขาไม่มีเลยหรือแม้แต่ transcript ของตัวดิฉันเองอะค่ะคือต่ำกว่า3ด้วยซ้ำแล้วเราก็เรียนแบบค่อนข้างเรียนปานกลางก็คือเอาตัวรอดได้ซึ่ง คุณก็ดูดีเรายังสามารถแบบว่า ก้าวมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยถามว่าเราประสบความสำเร็จไหมแบบได้เป็นระดับแบบ top management หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่นะเราไม่ได้เป็นแต่ว่าถามว่าเรา happy กับงานไหม I love my job เนาะเรารักงานของเราทุกงานที่แบบเราได้อะไรเงี้ยแล้วส่วนที่ เขาเลือกเราอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นskill ที่ทางองค์กรอะมองเห็นแล้วว่าเอามาเกลาได้คือเราสามารถไป fulfill ตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย trick เล็กๆเวลาที่คุณสมัครงานหรือว่าวันที่เขาว่าขอคุณสัมภาษณ์แล้วว่าคุณอาจจะเข้าไปศึกษา องค์กรของเขานิดนึงว่าองค์กรเขาว่าเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยหรือว่าเราอาจจะแบบง่ายๆเลยอาจจะ Google ไปดูว่าเฮ้ยองค์กรเขาอะมีที่มาที่ไปยังไงเขาอยากได้คนแนวไหนค่ะแล้วว่าจุดเล็กๆตรงนี้สามารถช่วยได้อะอยากให้ทุกคนนะคะมีความมั่นใจเวลาที่เขาเรียกเราไปสัมภาษณ์เราอยากให้ทุกคนนะคะมีความที่แบบว่า กระหายเลยแบบความที่แบบอยากได้งานนี้จริงๆคุณลองคิดดูดิถ้าสมมติว่า คุณไปสมัครงานที่คุณไม่ได้ตรงสายหรือว่าคุณไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนมันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะแบบ ไม่ self เนาะคือคุณจะแบบว่า ไม่มี confidence ตรงนั้นเลยแต่เราสามารถสร้าง confidence จากเราจากตัวเราเองจากภายในของเราอะสามารถแบบโชว์ให้ผู้สัมภาษณ์รู้ว่า เรามีความจริงใจเรา sincere แค่ไหนที่แบบเราอยากจะได้งานนี้จริงๆจริงๆเราบอก fact เขาไปได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเราคิดว่าผู้สัมภาษณ์เขาสามารถรับรู้ความรู้สึกตรงนั้นได้แล้วตรงนั้นเองอะค่ะเขาก็จะไปปรับเขาก็จะดูว่าเฮ้ยเราอะมี skill ตรงไหนที่โดดเด่นซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนกับเวลาที่เราไปขายของอะ ตรงไหนที่เราสามารถขายได้เราก็จะพูด ย้ำๆเขาหรือว่าเราจะพูดแบบ เป็นกรอบเพื่อที่จะวนไปใน skill ที่เราจะขายเขาอะไรเงี้ยอย่างเช่นเราเป็นคนที่เหมือนแบบ absorbing เร็วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบว่านำเสนอของเขาได้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบเรียนรู้ไวนะอะไรอย่างเงี้ย
คำถามสุดท้าย TOEIC TOEFL IELTS จำเป็นไหมคะ ในมุมของพี่ปูค่ะ
ไม่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นตอบได้เลยก็คือไม่จำเป็นเลยเพราะว่าส่วนตัวไม่เคยสอบเพื่อที่จะไปยื่นในงานประเทศนะส่วนตัวเลยคนเดียวคนอื่นไม่ก้าวล่วงคิดว่าไม่จำเป็นและไม่ต้องเครียดด้วย ภาษาอังกฤษของเราไม่ได้ดีนะอย่างที่เคยคนถ้าคนติดตามอาจจะทราบว่าเราไม่เคยจบต่างประเทศเราไม่ได้จบนอกเราเรียนที่ประเทศไทย ภาษาเขียนเราก็ไม่ได้ดีแกรมมาเราก็แย่แต่ว่าทุกคนสามารถพัฒนากันได้ส่วนตัวค่ะในการพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเราอย่างเงี้ยเราชอบดูหนังเนาะเราก็จะดูหนังเยอะซึ่ง skill ในการพูดและการฟังของเราอ่ะดีกว่า skill การเขียน ซึ่งทุกวันนี้ <laughs> เราก็พยายามที่จะอ่านหนังสือก็คือก็เลือกที่จะอ่านหนังสือเพราะว่าการอ่านจะช่วยให้ skill การเขียนดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เราก็เลยอยากจะแนะนำว่าอย่างอื่นแรกๆเลยคุณต้องดูก่อนว่าคุณชอบอะไรบางคนชอบการอ่านหนังสือบางคนชอบอ่าน text หรือว่าอ่านบทความอย่างเงี้ยค่ะคุณก็อาจจะเริ่มจากตรงนั้นได้
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ปู เลิศ